สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกับน้ำหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งจากคัดสรรรถ Toyota Vios แล้วก็ Toyota Yaris สวยๆ มาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะมารีวิวรถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้หน้าเป็นเปลี่ยนเป็น Minor Change แล้วเนาะ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นโฉม สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าเขาจดทะเบียนการใช้งานปี สองพันสิบแปด คันนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันกันเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vios อย่างที่น้ำหนึ่งบอกเนาะ ได้หน้าเดิมนะคะ คันนี้หน้าเดิม ท้ายเดิมเป็นรุ่นตัว J คันนี้จะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ อ่ะ กระจังหน้าเดิมๆจากโรงงาน กรอบไฟเป็นไฟ multi-reflector ป้ายทะเบียน เจ็ด กไก่กไก่ สี่ศูนย์ห้าสี่ กรุงเทพ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ รุ่นตัว J จะได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นิ้ว อ่า ขอบ สิบห้า นิ้ว ยางคันนี้เป็นได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง กระจกมองข้างคันนี้สีเดียวกับตัวรถค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ที่เปิดด้านนอกก็สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วย สวยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าสีดำ อ่า นี่ก็จะเป็นลายเบาะผ้าของเขานะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power สามก้าน ได้เป็นพวงมาลัย power สามก้านนะคะ ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ กระจกจะเป็น อ่า กระจกไฟฟ้า คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ที่เปิดด้านในเป็นสีดำเดี๋ยวสตาร์ทรถกันดีกว่า รุ่นตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ตัวนี้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า
พี่น้องประชาชนที่เขาหากินอยู่กับ
ระยะทางการใช้งานนะคะ ไมล์จะอยู่ที่ สองแสน กับอีก สามพัน กิโลกว่าๆ
การไฟหลายอย่างนะ แต่ความเดือดร้อน
เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้
ครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอย่างตัวอย่าง
อ่ะเสียงดังฟังชัด แอร์จะเป็น แอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเครดิตดี เครดิตดีจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ด้วย อันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะผ่อนยาวๆได้ถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยก็อันนี้น้ำหนึ่งเอาดูเป็นเครดิตปกติเนาะก็คือจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน เอ้ย ห้าพันห้า เจ็ดปีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันห้า อันนี้ผ่อนอยู่ ห้าพันห้าร้อย เลยเจ็ดปี ผ่อนอยู่ ห้าพันห้าร้อย นะคะแต่ว่าถ้าดอกเบี้ยถูก กว่านี้เครดิตดีจะได้ดอกเบี้ยถูกกว่านี้ก็จะผ่อนถูกลง ไฟ โตโย โตโยต้า วีออส นี้เป็นรถที่ใช้งานได้แบบถึกอึดทนมากๆเลยนะคะใช้กันไปได้ยาวๆเลย มาดู เอกสารด้านในรถกันดีกว่า อ่ะ คันนี้เจ้าของขับมือเดียว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง กระจกเดิมนะคะกระจกเดิมๆ กระเป๋าใส่เอกสารจะอยู่ เอ่อเบาะผู้โดยสารตอนหน้า กว้างมากๆเลยค่ะรถ Toyota Vios เนี่ยเป็นรถที่ถึกอึดทนมากๆถึกอึดทนมากๆใช้งานได้แบบยาวๆเลย คันนี้สภาพสวยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะห้องเก็บสัมภาระได้ไฟสวยๆแบบนี้ไฟท้ายสวยๆ มีไฟทับทิมด้วยนะคะ มาดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง ห้องเก็บสัมภาระนี้ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ท้ายเดิมนะคะท้ายเดิมจริงๆนะคะน็อตไม่มีถูกครูดถูกไขรถสภาพสวยมากๆใครสนใจคันนี้นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้าเนี่ยค่ะ น็อตเดิมๆไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข ด้านหลังก็มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยมีอุปกรณ์ เครื่องมือแม่แรง ได้ท้ายเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นปี สิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ Toyota Vios เนี่ยถือว่าการเวลาขับออกตัวได้ เร็วแล้วก็แรงเหยียบพุ่ง เหยียบไปแต่ว่าเวลาขับระยะยาวๆหน่อยอ่ะมันก็อาจจะอืด อันนี้รองรับ อี แปด ห้า เก้า หนึ่ง แล้ว Toyota Vios เนี่ยข้อดีของเขาในการ maintenance เนี่ยก็คือคือว่าราคานี้ ไม่แพงประหยัดอะไหล่หาง่าย ขนาดคนส่วนใหญ่เนาะเขาเอาไปติดแก๊สก็ยังทนทานเลย คันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะไม่ได้ติดแก๊สมา แต่ว่าแค่น้ำหนึ่งบอกเฉยๆว่า Toyota Vios เนี่ย คนเขาก็เอาไปติดแก๊สกันเยอะก็ยังแบบ ทนทานมากๆ คันนี้สวยค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดอันนี้เครดิตธรรมดาธรรมดาเนาะก็ผ่อนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เองนะแต่ว่าถ้าเครดิตดีก็จะผ่อนถูกกว่านี้ดอกเบี้ยก็จะถูกลงนะคะใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะเบ้าโช้คค่ะมีรอยตะเข็บมีมอก ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลย แก้มด้านข้างนะคะ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยสภาพสวยมากๆไม่ได้แบบว่าชนหนักถึงคานด้านหน้ารถทุกคันค่ะเราจะคัดเกรดมาเกรด A แล้วก็เกรด B นี่ ตัวปั๊มนะคะก็ยังอยู่ครบ ร่องรอย สภาพถือว่าสวยเลยทีเดียวนะคะคันนี้อันนี้น้ำหนึ่งสตาร์ทเครื่องนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มเนาะเครื่องแห้งๆ แผ่นกัน ความร้อนใต้ฝากระโปรง ยังสภาพสวยคันนี้ ถือว่าพร้อมใช้งานเลย สวยมากๆค่ะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันด้วยนะคะแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ด้วย อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะปรึกษาได้ฟรีเลย อยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะโทรเข้ามาได้เลยเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ